โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับที่อยู่กับผม uke-uke กับพี่หวาน KNcrazy
สวัสดีค่ะ
เย้นะครับวันนี้เราอยู่กันในโปรเจกต์ Rebirth of the Night กำเนิดใหม่อัศวิ
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้
น ใช่นะครับวันนี้เป็นคืนพระจันทร์สีแดงเห็นไหมซอมบี้มันมาเต็มเลย
ว โอ้โห โอ้ยเดี๋ยว
ซึ่ง พระจันทร์สีแดงอะซอมบี้มันจะโหดขึ้นและแต่ว่าเราอาจจะไม่นอนกันนะครับคืนสีแดงมันเป็นอีเวนต์พิเศษเราจะทำการต่อสู้กับซอมบี้ในค่ำคืนนี้
ไม่ใช่เลยหรอกเรานอนไม่ได้ด้วยแหละ
<laughs> มันมาแล้วเคนปกป้องบ้านของเราอย่าให้มันมาบุกรุก
<laughs> โอ้ย นี่แนะ อย่ามาบุกบ้านฉันอุ้ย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 มันเดินไวมากอะ
อุ้ยตัวนี้มีต้นไม้กินซอมบี้ด้วยเคน
เออ ไหน
มันกินไปแล้วเนี่ยไม่อยู่ตรงนั้นตรงนี้มีต้นไม้กินคน
อ้าวอยู่ทำไมมันมาเกิดอะตอนแรกมันก็หายไปแล้วนี่หลังบ้านเราอะ
เราว่ามันน่าจะเกิดเพราะว่าคืนสีแดง
ใช่หรอไหนมันหายไปแล้วหรอ
ใช่ อ่ะเดินไปดิลองวิ่งไปตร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 งนั้นแหละตรงไปเนี่ย
โอเคค่ะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ กินซอมบี้ไปนะคะ อย่ากินหนูค่ะ เฮ้ยเธอมันกำลังจะมาถึงบ้านเราเดี๋ยวมันจะมาพังสวนบ้านเรา อย่าให้มันมา นี่แหละ
อ๋อ
นี่แหละ
คือจะบอกว่าข้อดีของเราคือเราปักไฟไว้รอบบ้านพอสมควรนะฮะมันก็เลยไปเกิดไกลหน่อยโชคดีมากเลย
ใช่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 แต่ว่ามันเกิดเต็มไปหมดเลยนะ
เธอเราสงสารน้องคนนี้เขาตัวเตี้ย
เฮ้ย
<laughs> เรามาดึงเขาขึ้นเนี่ย
เอาแล้วเขาจมน้ำเหรอ
ใช่มากับพี่มาพี่เอ้ยเคนซอมบี้อยู่ในบ้าน
เอาเอ้ยเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันไปเกิดตรงบ้านได้ไงเดี๋ยว
เหตุการณ์ที่
อย่ามายุ่งกับสวนองุ่นของฉัน
<laughs> น้องอยู่ตรงนี้นะเอออยู่ฝั่งนี้ไป
อ๋อให้น้องอยู่ตรงบ้านนะตึ๊บป่ะเฮ้ยเธอเขาต้องจัดการ
โอ้ย
skeleton ตัวนี้แล้วอ่ะมันโอ๊ย
ใช่ มันยิงข้ามฝั่งอ่ะ
มันยิงใส่เขา
มันว่ายน้ำอ่ะมันยิงข้ามไปเลยอ่ะ
มันยิงใส่เขา
หน่อยเนี่ย
อุ้ยมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะหนูปัก torch ก่อน
เออ
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บโอ้ยมันมีสองตัว
เออเออมาดิครับ
โอ้ยมันยิงแรงมากมันยิงแรง
เอ้
มากเออมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
ยมาดีมาดี ไหนไหนไหน
ตัวหนึ่งไปไหนแล้ว
เขาเจอซอมบี้เขาเจอซอมบี้
นี่ไงนี่ไงโอ้
เขาเจอซอมบี้
โหมันขี่ม้ามันขี่ม้ามันขี่ม้าจุกเร็วมากเฮ้ย
ขี่ม้าเหรอขี่ม้าเหรอ
ใช่ใช่มันขี่ม้าจุกแบบเร็วมากอ่ะ
อุ้ยอุ้ยซอมบี้ที
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยทีเดี๋ยวโอ๊ย
โอ้โห
โอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บอย่ายิงหนูค่ะอย่ายิงหนูค่ะ
นี่แน่
เออจัดการม้าด้วยไหมหมากระดูกนี่แน่
มาไม่ทำอะไรเราไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยหมากระดูกมันก็กัดนะมันกัดมันกัดโอเคเขาตีมันตายแล้ว
อ้าวเหรอกัดด้วยเหรอเพิ่งรู้เนี่ย
โอ้ ยกัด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 เจ็บด้วย
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะนั่น
โอ้ยซอมบี้มาจากไหน
ซอมบี้อยู่หลังบ้านเราหรือเปล่าอะ
ใช่เปล่าเฮ้ยมันไปเกิดได้ไงหลังบ้านเราก็สว่างนะ
ใช่ มันเกิดได้ไง
แต่ว่าตรงนี้มันมืดอะเราต้องปักท็อตเพิ่มก่อน
หรือว่ามันเดินมาเฮ้ยแต่มันเดินไปหาต้นไม้กินคนแล้วต้นไม้กินคนก็กัดมันเยี่ยม ต้นไม้กินคนเราจะไม่ตีนายเราจะให้นายเป็นผู้พิทักษ์บ้านเรา
เยี่ยมถือว่าดี <laughs> เราจะให้นายยังอยู่เพราะว่านายมีประโยชน์กับบ้านเรา
ใช่มีประโยชน์มาก
เอิบเอิบเอิบโอ้ตอนนี้บอกเลยว่าระแวกบ้านนี่สว่างไสวเพราะว่าเขาปักท็อตเต็มไปหมดเลยฮู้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 สวัสดีจ้ะแมงมุมอะไรจ๊ะอะไรจ๊ะอะไรจ๊ะ
เออเนาะ เราควรจะปักทอดเนาะ เฮ้ย
เฮ้ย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 มันตีเขาแรงมากเลย
เอ้ยเฮ้ยเขาปา <laughs> เขาปามีดเขาปามีดหายไปไหนแล้วไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ย อ้าว <laughs> จมน้ำหน้าจมน้ำหน้า
เขาปาพุ่งออกมาได้เนี่ยเฮ้ย creeper เห็นมีดเขาไหม
อุ้ย ทุกคนดูพระจันทร์สีเลือดดิน่ากลัวมากอ่ะ
ทุกคนเห็นแบบว่ามีพี่มาพุ่งมาทางไหน มันไปไหนแล้ว
<laughs> ฉันไม่เห็นฉันไม่รู้ไม่ชี้ โอ๊ย
ไหนมีดวะเนี่ย จะตีผมหมอ จะเอาเหรอจะเอาเหรอจะเอาเหรอ
อุ้ยตรงนี้มี skeleton โอเคไปไหนแล้วเนี่ย
ผมพยายามปักถอนหามีดผมอยู่ครับ
<laughs> ไม่คุณมันหายไปแล้วหรือเปล่าอุ้ย creeper เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระตุกนี่แหละเจ้า
<laughs>
creeper
โอ้ย
ว้าย
เฮ้ยทำไมมันยังระเบิดอ่ะมันยังอยู่ไกลอยู่เลยนะ
ใครยิงตูดฉัน เออเออ
เฮ้ยมันนี้ดีจังเลยอ่ะมันบอกด้วยว่าเรามีลูกธนูในตัวเท่าไหร่ตรงธนู
ยิงตูดฉันได้ไง อุ้ย อุ้ย เธอดูบนฟ้าดิเธอดูบนฟ้าดิ
เฮ้ยนี่ไง อะไรเหรอเฮ้ย
แท็กซี่ปะ
เฮ้ย
ทางช้างเผือก
เฮ้ยเธอพระจันทร์เหมือนมีลูกตาเลยอ่ะ
คืออะไรอะ เออใช่ใช่น่ากลัวมากแต่ไอเนี้ยคืออะไรทุกคนมันคือทางช้างเผือกหรือเปล่า <laughs>
ออโรรา มันคือออโรรา
เหรอ
ใช่
อ๋อ
เฮ้ยเธอ
เขาอยากไปอยู่บนนั้นจังเฮ้ยมันไวมากอะไอตัวเนี้ยไอขี่ม้าเนี่ย
มาดิครับก็มาดิครับ
มัน จู๊เก่งมากเลย
มาดิครับมาดิครับนี่ใครครับ
เออเฮ้ยมีอีกตัวหนึ่งขี่แมงมุม นี่แน่
ทำไมมายิงผมล่ะครับ
นี่แน่นี่แน่มันสนใจคุณแต่ฉันตีมันตายแล้ว
ที่รู้ว่าผมได้มีดคืนมาแล้วครับ
เฮ้ยคุณไปเจอมีดคุณได้ไงอ่ะ <laughs>
มัน ปักอยู่บนต้นไม้
เฮ้ยมาดิครับ creeper อู้ระเบิดรุนแรงมากเลยทุกคน
จริง
ก่อนมันระเบิดมันจะแบบว่าตัวแดงก่อนแล้วมันค่อยระเบิด
คือน้องคือกว่ามันจะเช้าอ่ะบอกเลยว่าคลิปเนี้ยน่าจะมีแค่ตอนลุย
<laughs> เดี๋ยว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 
อันนี้เพราะว่ามันเป็นอีเวนต์พิเศษนะครับเราจะไม่ทำอะไรทั้งนั้นแล้ววันเนี้ยจริง
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ยเราไป craft ชุดเกราะเพิ่มไหมเพราะว่าเราน่าจะมี iron ที่เราเผาไว้แบบเยอะแล้วอ่ะ
บอกเลยว่าตอนนี้ผมอะชุดผมเหลือเฟือ
เราจะได้ชุด เต็มตัว เฮ้ยจริงเปล่าเฮ้ยคุณเอา iron ฉันไปหมดเลยเหรอ
อะไรหรอไม่มี
เฮ้ยนี่ไง นี่เขาเอามา craft ชุดก่อน <chuckles>
ได้เอ็น
ครับ กรอ ครับรองเท้า
เราคาบแล้วเรียบร้อย
ครับหมวก เฮ้ยหมวกเท่จังอะ
เฮ้ยทำไมตัว
เฮ้ยหมวกเท่มากเลยอะ
เราเป็นอย่างนี้เฮ้ย
เฮ้ยทำไมตัวขาว
เฮ้ย
อยู่ๆตัวก็ขาว <laughs> เฮ้ย
ดีกว่าใช้ครีมไปนี่อีกอะโลชั่น whitening
<laughs> เธอดูดิเหมือนเขาใส่แบบจีสตริงอะ เออสังเกตนะชุดมันดูเหมือนใส่จีสตริงอยู่อะ
<laughs> ฉันก็คิดเยอะแต่ว่าแบบ
<chuckles>
ความขาวออร่านี้คือแบบครีมเกาหลีก็สู้ไม่ได้อะคือแบบ
จริง
โอ้ทาปุ๊บขาวปั๊บอะไรอย่างเงี้ย <laughs>
ครับปุ๊บขับรับเออโห เดี๋ยวตรงนี้มีน้องวัวเราฆ่าน้องวัวก่อน
เฮ้ยไม่มีตัวอะไรมาบุกบ้านเราแล้วเคน
น้องวัว นี่แน่นี่แน่นี่แน่ เฮ้ยมันกำลังจะเช้าหรือเปล่าอ่ะตอนเนี้ย
ไม่นะพระจันทร์อยู่กลางข้างบนหัวอยู่เลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้โอ้ย skeleton เธอหลังบ้านเยอะเลย
เฮ้ยมันมีแมงมุมแปลกๆด้วยอ่ะ
เฮ้ย ไหนเฮ้ยเฮ้ย
อ้าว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 ช่วยด้วยช่วยด้วย
โอเคไป อ๋อโอเคตกรูเหรอขึ้นมาสิอ้ายมันยิงเขาตกลงมา
โอ้ย
ข้างในนี้มีอะไรไหมนี่มันเป็นถ้ำอีกนะเนี่ย
โอ้ย silverfish silverfish มาจากไหน
เอ้า ไม่รู้อุ้ยข้างในมันก็คือถ้ำอีกอะทุกคน
ไปแล้ว <laughs> ขี่ขึ้นแล้ว
ถ้ำหลังบ้านก็มีเอ้า มันไม่รอเขาเลย
เฮ้ยตัวมี skeleton อยู่ ไม่โดนไม่ได้แอมผมหรอกครับโอ้ยโอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมขอกินอะไรก่อนนะครับ ตอนนี้ผมหิวหิว
ผมไม่มีของกินเท่าไหร่หรอกครับ
<chuckles> นี่ไงผลไม้เราโตแล้วเนี่ย แล้วโอ้โหแล้วดูตรงนี้เป็นรูเลยอ่ะแย่มาก
ขอหนะครับผลไม้ครับ drop หน่อยครับไม่ drop กดไม่ได้ กดไม่ได้กดไม่ได้สักอัน
<giggles>
ได้แต่เลมอน ผมได้ demon ผมได้แก้วมังกร
ผมกินแล้วครับโหโคตรอร่อยเลยครับ
ผมได้ demon ผมได้แก้วมังกรผมได้ลูกพลับ
โอ้โหคุณเอาทุกอย่างเลยเหรอ <chuckles> คุณเอาทุกอย่างเลยเหรอถามจริง
ผมได้ทุเรียน
คุณจะทุกอย่างไม่ได้นะ
ผมได้ทุเรียนมาแล้วครับ
นี่ผมก็ได้เหมือนกัน
เฮ้ยอะไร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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยตกใจหมดโอเคเราเก็บใยนะคะจังหวะนี้คือเราได้พวกแบบ ใยแมงมุมได้ โบนพวกนี้เยอะมากเลยค่ะทุกคนถือว่าดีเพราะว่าเราจะได้เอาไว้คราฟของนะฮะ
เราไม่ได้เก็บเลยอะ
เอ้าเธอฆ่ามันแล้วเธอไม่เก็บเลยเหรอ โหดเกิน
ใช่ เราเล่นเราเก็บ <laughs> อุ้ยใครยิง
เฮ้ยเธอ ไอ้นี่มันตัวอะไรอะ
อุ้ยอุ้ยยิงไม่โดนโอ้ยทำไมยิงไม่โดนหรอนี่มันนกยูงเธอ
เอ้า
skeleton มันอยู่นี่
อ๋อ <laughs> เขาก็ตกใจว่าตัวอะไรวะ
<laughs> นี่นกยูง
เฮ้ยนั่นตัวอะไรน่ะ ว่ายน้ำอยู่น่ะ
เธอเราฆ่านกยูงไหมเผื่อได้น้องไก่
อ้าวแกะ
เอาไหม
อุ้ย
เสียงแหละ
ได้ลองดูสิดาวตก
เอ้ยได้ไก่จริงด้วย
อะ เฮ้ย
Peach Peacock Feather เอ้ยได้เป็น อะไรอะเป็นขนเนาะ
เป็นเนื้อมากินเหรอ
ขนแล้วก็มีเนื้อ นี่ เนื้อนกยูงมีใครเคยกินบ้างไม่น่ามีอ่ะผมน่าจะเป็นคนเปิดเนื้อนกยูง
เอ้ยผมอยากกินคุณผมอยากกินเนื้อนกยูงเฮ้ยนี่มันตัวอะไรอ่ะ
เสียใจด้วยที่มันมีอันเดียวอะนะ
แมงมุมตัวเบ้อเร่อเลย
เอ๊ะแมงมุมตัวนี้เขาเจอแล้วเอ้ยไม่เคยไม่มีฟันด้วยดูดิ
ดูดิ ตัวใหญ่มาก
เอเลี่ยน
โอ้โหมัน drop ของเยอะมาก
ฟันมันเหมือนเอเลี่ยนเลยอ่ะ
โอ้ my gosh เออไม่รู้เขาสุ่มของก่อนนี่ของดีอ่ะได้แค่พุ
มา ย่างน่องไก่
ได้มาแค่พุ โหทุกคนพระจันทร์สีเลือดอีกนานไหมเนี่ยกว่าจะเช้าเนี่ย
copper น่าจะนานพอสมควรนะ
เฮ้ย
เฮ้ยแต่แถบข้างบนหายไปไหนแล้ววะ
ใช่ เนี่ยมาแล้วแถบมันใกล้จะเหมือนจะสุดหลอดมาแล้วนะแต่เขาไม่รู้ว่ามันจะเช้าหรือเปล่า
เออแต่มันก็ไม่สุดหรอกที มันอาจจะไม่ยอมเช้าให้เราก็ได้ให้เราต้องทรมานอยู่แบบนี้
ก็ไม่แน่นะอุ้ยดาวตก
เฮ้ยแล้วมันหิวบ่อยอะไรขนาดนี้เนี่ยวิ่งแค่นิดแค่หน่อยเองฮัลโหล
<laughs> วิ่งนิดวิ่งหน่อยก็หิวแล้วจ้า
มาผมกินทุเรียนไม่ปอกเปลือกด้วยโคตรเท่เฮ้ยเธอเราเพิ่งสังเกตเธอเราดูบ่วงดีๆมันเป็นตาเว้ยมันเป็นลูกตาน่ะ
อะไร
นะ
ไหนเออก็ใช่ไงก็หมวกมันแบบดีไซน์ใหม่อ่ะ
เป็นตาหลี <laughs> เออเป็นตาหลี
อ๋อเป็นตาเหล่ๆใช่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  เออเราไปเก็บดาวตกไว้ตรงนู้นอ่ะ
ไหน
เฮ้ยตรงนู้นตรงนู้นอ่ะตกรูอีกแล้ว
วาย
ตรงที่สว่างสว่างอ่ะ
เขาเห็นแล้วเอ็นไม่ต้องมาหรอกเขาจะเก็บเองดาวตกนี้จะเป็นของฉัน
เฮ้ยเขาจะเก็บดาวตกของเขา
เรียบร้อยเอ้ยอะไร อะไร
เราเก็บไปแล้วเหรอหุ้ยหุ้ยเฮ้ยมีซอมบี้ที่แบบว่ามีแต่กระดูกตรงกลางอะเธอ
อะไร อะไร อะไรอะไรอะไร
เฮ้ยดูดิดูดิอย่างเท่อะ เฮ้ยหุ้ยดูดิ
เนื้อเน่าเหรอซอมบี้เน่าเหรอซอมบี้เน่าเหรอ
เออซอมบี้ช่วงตัวหาย
ซอมบี้ซอมบี้เน่าเหรอซอมบี้เน่าเหรอ
เฮ้ยแมงมุม อ๋อเจ็บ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 
เออผมฟาดวะดาผมฟาดไม่เลี้ยง ไปแล้ว
ทำไมคุณโหดจังอะ
ไป
คือถ้าเราไปตรงที่มันมืดๆแล้วมันจะเกิดอะทุกคน
เธอแล้วดาวอ่ะเอาไปทำอะไร
แต่ที่ไม่มืดเท่าไหร่มันก็ไม่ค่อยเกิด อุ้ยเขาว่างผิด
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยเธอดาวไว้ทำอะไรอ่ะดาวตกอ่ะ
เออเนี่ยเอาไว้ตกตรงหน้าบ้านดิ
ตกตรงหน้าบ้านคืออะไรวะ
เออก็ไปแบบ drop ไปตรงหน้าบ้านมันก็จะมีแสงสว่างไงก็มันช่วยเรื่องแสงสว่างเออ
อ๋อตกแต่งเหรอ ฟิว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 
อุ้ย อุ้ย เอ้ยขอได้ไหมที่ขุดในมืออะขอได้ไหมอะขอเถอะนะอ้าวไม่
พี่ขวัญเขาคุยกับใครอยู่วะ
drop ด้วย
เธอปักถอให้เขาดูดิว่าเธออยู่ตรงไหน
ซอมบี้เขามาฆ่ากับซอมบี้
อ๋อเห็นละ
นี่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 เฮ้ยเธอแต่ว่าตอนเนี้ยพระจันทร์มันกำลังตกแล้ว
เธอมีแมวขุดดินอยู่ตัวเนี้ย
อาจจะเช้าแล้วมั้ง ไหน
เนี่ยแมวขุดดิน
อุ้ยใครขุดอ้าว <laughs> สวัสดีน้องแมว
<laughs>
จับไปอยู่บ้านได้ปะเนี่ย
เฮ้ยนี่มี silverfish มาตรงอุ้ย silverfish
จับไปอยู่บ้านได้ปะเนี่ย
silverfish ขยายร่างเหรอหรือเมื่อกี้ตัวอะไรทำไมฉันเห็นตัวอะไรพองๆว้ายแม่มดแม่มด
ไหน แม่มดเขาจับแมวไปไว้บ้านแล้ว ใช่แมวน้อย แมวตัวกระจิ๊ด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 ่
นี่แน วายป่าไม่โดนล่ะส
มันวิ่งไปเร็ว
ิ เออแน่จริงป่าให้โดนดิป่าให้โดนดิ
แมววิ่งไปเร็ว
อุ้ยจะสว่างแล้วจะสว่างแล้ว
ใช่จะสว่างแล้ว
เจ
เฮ้ย
เฮ้ยเรารอดเหรอ
พระจันทร์สีเลือดกำลังจะหายไปเฮ้ยเธอ creeper สีฟ้า
ไหน
เฮ้ย นี่ข้างหน้าเรา
เธอก่อนจะหาไปเจอ creeper อ้าวซอมบี้หายอ้าว
เออนู่น
เฮ้ย มันหมดคืนแล้วมันหายแล้ว
มันหายไปแล้ว เออใช่มันหายไปแล้วโหกำลังจะมาดูเลยว่ามัน้ทำอะไรได้หรือเปล่า
เย
โถเอ
ใช่แต่ข้างห้ลังเธอเมื่อกี้มันมีซอมบี้เหมือนเธอแล้วค่อยๆเดินมาแบบช้าๆเหมือนผีเลยอะ
ย อ๋อ
มันอะไรจะไปจ้วงหลังเธอเฮ้ยเธอเรามีเลือดสีส้มอ่ะ
เฮ้ยทุกคน สว่างแล้ว
คืออะไรอ่ะ iron ส
อ่าใช่ใช่ใช่เขาก็มีเลือดสีส้ม
พอชุดมั้ง
น่าจะเพราะว่าชุดใช่ iron skin เนี่ย
โอ้เท่ว่ะ
ชัวร์เลย เฮ้ยอย่างงี้ถ้าเกิดทำไปชุด
เฮ้ย
copper มันก็ต้องเป็นอีกแบบหนึ่งปะเขาลอง craft ดีกว่า
เฮ้ย
เขาลอง craft ดีกว่า
เฮ้ยทุกคนวันนี้คลิปเราก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแค่นี้จริงๆเหรอ <laughs> เราจะแค่นี้จริงๆเหรอ
เฮ้ยแต่ก็มันอยู่นะเนี่ย ค่ำคืนนี้เธอ
เฮ้ยเราต้องทำอย่างอื่นด้วยเนี่ยเขาจะ craft ชุด
แมวออกนอกบ้าน
copper ใช่มันออกไปตั้งนานแล้ว
แมวออกไม่ได้จมน้ำนี่
ชุด copper craft ไม่ได้เหรอ
ราชาโอเค
เป็นพระราชาเลยเหรอ
ใช่เคเป็นแค่อัศวินเขาเป็นพระราชา
เฮ้ย เฮ้ยชุดทองก็น่าจะโอเคอยู่นะทุกคน
ชิดทองสอง
ลอง search ดูก็ได้นะคะชุดทอง เนี่ยเออใช่มันดูเป็นพระราชาเลยอะแต่ว่าทองเราไม่เยอะอะตอนเนี้ย
ห้าเอ้ยเขาคาบแล้ว
เราไม่มีทองแล้วเออเขาก็ craft ไปแค่หมวกได้แค่หมวกปะ
ได้เสื้อด้วย
เนี่ยเขากำลังเผาทองที่เหลืออยู่อีกสา
โอ้
มอัน
เธอดูดิเธอ
เฮ้ย
เซ็กซี่จัดเลยอะ
มันเซ็กซี่เกินไปอะทุกคนมันดูไม่แบบเฮ้ยชุดพี่ขวัญมันดูแบบเป็นชุดเป็นเซตอะ
ไม่มันต้องเปลี่ยนกางเกงมันต้องเปลี่ยนกางเกงไง
เออมันดูเป็นชุดเป็นเซตมันดูสวยกว่าเออ
เธอเราขอกางเกงเธอดิ
เฮ้ยเธอจะมาปล้นกางเกงเขาเหรอ
ใช่อยากลอง
ไม่ต้องเป็นเสื้อเธอ
เฮ้ย
ต้องเป็นเสื้อมันถึงจะมีข้างล่าง เขาโยนกางเกงให้เธอ แล้ว
I have a diamond
เธออย่าครับชุด diamond นะอย่าเพิ่งเอา
<laughs>
diamond มาใช้อย่าเพิ่งเดี๋ยวเราค่อยครับมันเต็มชุดก่อนอ่ะกางเกง
โอ้เขาอุตส่าห์หา diamond ได้อ้าวทำไมเขาไม่มีม่วงๆแบบเธออะ
ม่วงคือต้องเป็นเสื้อไง
อ้าวเหรอ
เออถ้าเขาถอดเนี่ยถ้าเขาถอดเสื้อเนี่ยเห็นปะม่วงๆจะไปด้วยเราเอาเสื้อไปใส่ดิ
อ๋อ
เออลองใส่เสื้อ
ใส่เสื้อ ฟึบ
น่ะเห็นไหมม่วงๆก็มา
เฮ้ยก็ดูเป็นพระราชาดีนะ
<laughs> เอาเสื้อทองมาเอากางเกงใช่มาด้วย
ฉันคือฮ่องเต้โอเค เอาเสื้อนี้ไปก็ได้
โอ้ แฟชั่นมั่วไปหมดเลยนะเราเนี่ย
ถ้า
เฮ้ยชุดผสมฉันว่าชุดไอรอนมาดูตลกสุดละ
เอาไปใส่ให้หมด
ชุดผสมทุกคน
แต่หมวกอันเนี้ยเท่นะหมวกอัศวินนะผมว่าเท่มากเลย
ใช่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 
แต่ตอนนี้โอเคเป็นพระราชาเธอดูข้างบนนี้มันเป็นยังไงอะครับมองไม่เห็นนะ
ข้างบนมันก็ ไม่เป็นไรนี่
มันมีอะไร
ก็ ดูเท่ดีก็เหมือนพระราชานั่นแหละถูกละ
เหรอ
ใช่
อู้
หุยชุดโคตรแบบพร้อมรบอ่ะ
จริง
<chuckles>
โคตรเท่เลยอ่ะชุดพี่เอ็นอ่ะเท่มาก
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยวันนี้เราพอแค่นี้ไหม แบบ
ครับผม
แซ่บมากเราได้ชุดแบบแซ่บมากเลยอ่ะ
ใช่
โอเคตอนนี้ก็เป็นพระราชาคีเอ็นกับพระราชาอุคิเอ้ยพระราชาอุคิกับอัศวินคีเอ็นนะ
ใช่แล้ว
เราว่าเราเปลี่ยนชุดดีกว่าให้เธอมันดูเข้ากันมากกว่าเธอใส่เสื้อไป
อ้าว อ้าว
เอาเสื้อทองมา
สรุปคือให้เขา
ใช่
ใส่เซตปกติของเขาโอเค
ใช่
ไหน
นี่
หล่ออะครับ
เกมมันไม่ได้ว่ะเกมมันไม่ได้ว่ะต้องไปหาทองแล้วแหละจริง
<laughs> ใช่ต้องไปหาแร่เพิ่ม <chuckles>
<laughs> ว่าผิวจะจัดนะโอเคครับผมวันนี้ก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมนะอย่าไปพยายามโฟกัสอุ๊ย
ครับผ ม
โอเคครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
<laughs>
subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะวันนี้ลากันไปก่อนครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย